สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยนะครับดูความร่ำรวย ดูลายมือบวกกับวันเดือนปีเกิดนะครับเลยจะยกตัวอย่างเอาวันเดือนปีเกิดขึ้นมาให้ดูก่อนว่าดูความร่ำรวยดูตรงไหนกันบ้างนะครับ ดวงนี้เป็นดวงตัวอย่างนะครับหญิงที่เกิดวันที่ สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหนึ่งเก้า สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหนึ่งเก้านะครับ ดูภพที่ประกอบที่บอกว่าจะมีความร่ำรวยนะครับภพที่บอกว่ามีความร่ำรวยก็คือภพธนังนะครับธนังกระดุมพระ แล้วก็ลาภะ นี่คือ ตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นภพที่เกี่ยวกับธนัง กระดุมพระ กัมมะ นี่คือภพที่เกี่ยวกับ ดูความร่ำรวยได้นะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกยังมีอีกนะครับโภคา กระดุมพระ แล้วก็ภพลาภะนะครับโภคากระดุมพระลาภะ ภพต่อไปก็โภคา กระดุมพระ ทาสีนะครับ นี่คือเกี่ยวกับความร่ำรวยอีกนะครับยังไม่หมดยังไม่อีกนะครับ ที่เกี่ยวกับความร่ำรวยภพต่อไปก็คือโภคา พันธุ สุภะ ภพต่อไปก็คือธนัง ปุตตะ แล้วก็สุภะ ภพต่อไปก็มีธนัง ตนุ แล้วก็ลาภะ นะครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้นะ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะเมื่อได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็ต้องประกอบด้วยฐานรองรับที่ดีนะครับฐานรองรับที่ดีก็คือ มีฐานเก้า ฐานสิบเอ็ด ฐานสิบห้า ฐานสิบสี่ ฐานสิบสาม ฐาน สิบเจ็ด ฐานสิบแปดฐานสิบเก้านะครับคือเป็นตัวฐานรองรับที่ดีนั่นแหละนะครับ ฐานสิบห้าด้วยอย่างนี้เนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็คือลืมนั่นแหละนะฮะ เพราะฐานที่ดีในเลขเจ็ดตัวก็มีเอาไล่ฟังอีกทีหนึ่งก็มีฐานเก้า แล้วก็ ฐานสิบห้าฐานสิบเอ็ด ฐานสิบสาม ฐานสิบสี่ฐานสิบหก ฐานสิบเจ็ดฐานสิบแปด ฐานสิบเก้านะครับคือภพต่างๆที่ไล่ฟังมันต้องประกอบอยู่บนพื้นฐานในคำว่า ฐานที่ดีรองรับนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นหลักวันเดือนปีเกิดนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีดวงที่ซ้ำกันล่ะสมมติเอาตัวอย่างนี้ถ้าเกิดว่าดวงซ้ำกันในตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้ ทานังปุตตะสุภะเนี่ยมีมีด้วยกันสมมติมีด้วยกันสักพันคนอย่างนี้ มีด้วยกันสักพันคนเนี่ย เป็นดวงลักษณะอย่างนี้เลยนะนี่ดวงแบบนี้ มีลักษณะพันคนนี่ฐานที่แปดฐานที่เก้าก็คือประมาณนี้เหมือนกันเนี่ยนะมันเรียกว่ารูปแบบดวงมันจะเหมือนกัน ในสี่สิบเก้ารูปแบบนี้มันมีเป็นล้านนั่นแหละ มีเป็นล้านล้านคนนั่นแหละในประเทศนี้นะ ก็เลยยกออกมาแค่สักพันคนนี้นะมันก็ปวดหัวแล้วจะแยกยังไงทีนี้ความหมายคือมันจะแยกยังไงถ้าเมื่อรูปดวงมันเหมือนกันจะรวยเหมือนกันทั้งพันคนไหม รวยฐานะเท่ากันทั้งพันคนไหม จะทำอาชีพเหมือนกันสักพันคนไหม มันก็คือไม่นะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เหมือนกันแล้วเอาสิเอาอียังมาแยกละบัดนี้เอาสิเอายังมาแยก ก็คือเอาตัวลายมือ นะเอาลายมือเอาฝ่ามือเอาฝ่ามือเอาเส้นบนลายมือ นะเอาฝ่ามือเอาเส้นที่มันอยู่บนฝ่ามือนั่นแหละมาเป็นตัวแยกประกอบนะครับเมื่อมันมีลักษณะฐานรองรับที่ดีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าดวงเหมือนกันสักหมื่นสักล้านคนเนี่ยมันก็ต้องใช้ ฝ่ามือนั่นแหละเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เส้นต่างๆในมือแหละเนินบนฝ่ามือนั่นแหละมาเป็นตัวคัดแยกมองปุ๊บก็จะรู้ปั๊บ นะว่ามันเป็นแนวโน้มเป็นลักษณะยังไงนะครับทีนี้จะพาไปดูมือลักษณะมือที่ดีนะครับ ก่อนที่จะไปดูฝ่ามือและเส้นในฝ่ามือมาเปรียบเทียบนะครับ ลืมบอกไว้ว่าในดวงตัวอย่างนี้เข้าเกณฑ์ก็คือนี่ตำแหน่งนี้ทนัง แล้วก็ แล้วก็ตำแหน่งสุภะด้วยนะครับแล้วก็ฐานดีฐานจักรพรรดิฐานรองรับที่ดี เงินก้อนใหญ่ในธุรกิจนะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็นธุรกิจอะไรตัวนี้ปุตตะหมายถึงว่าสิ่งที่ทำก็คงไม่ใหญ่มากแต่เงินดีเงินเยอะเงินมากเนี่ยนะ ดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวธาตุน้ำด้วยแสดงว่าเงินรายได้ที่จะมาหลักๆนี่มันจะต้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติด้วย และมันเกี่ยวกับด้านของการบริการเช่นอาหารโรงแรมที่พักที่อยู่อาศัย สับปงสปาพวกนี้ได้นะครับเกี่ยวกับด้านของดาวศุกร์ความสวยความงามอาหารการกินเปิดร้านอาหาร ได้เหมือนกันและต้องอยู่ใกล้น้ำด้วย เนี่ยมันมีเงื่อนไขคือต้องอยู่ใกล้น้ำด้วยเพราะดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะ เปิดร้านอาหารเปิดโรงแรมใกล้น้ำ ได้นะ ที่คำว่าใกล้น้ำเนี่ยมันก็คือ บนเกาะก็ได้อยู่บนเกาะก็ได้แล้วก็อยู่บนฝั่งแต่ก็คือใกล้บึงใกล้หนองน้ำริมน้ำนะอย่างนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในลักษณะส่งเสริมดวงชะตาร่ำรวยได้นะครับ อันนี้ถ้าถามว่า ในเส้นบนฝ่ามือมาส่งเสริมเนี่ยมันก็จะส่ง หรือว่า ส่งให้ไปในทางที่ถูกที่รวยได้เร็วนะถ้าเกิดว่าเนินบนฝ่ามือไม่ส่งเสริมดวงแบบนี้ความรวยมันก็เลยจะต่างกันไง ความรวยความร่ำรวยมันต่างกันเพราะอย่างที่บอกว่า เนื้อดวงลักษณะแบบนี้สี่สิบเก้ารูปแบบ หาออกมาแล้วมันมีเป็นล้านล้านคนในประเทศนี้ จึงบอกว่าความรวยไม่เท่ากันความจนไม่เท่ากันอาชีพที่ทำก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดวงตัวอย่างเข้าตำแหน่งร่ำรวยก็คือตัวนี้ เนี่ยก็นี่ด้วยนะอีกตำแหน่งหนึ่งก็พอพอได้อยู่ตัวนี้สามกระดุมพระ ทาสีฐานสิบสองฐานคู่ธาตุคู่ธาตุมัชฌิมา การเงินตัวนี้อยู่บนฐานคู่ธาตุก็ไม่เสียหายนะไม่เสียหายหากธุรกิจที่ทำตัวนี้มันสิบสองพระราหูนี่คือต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวข้องกับ งานที่มันจะต้องสัมพันธ์กับต่างชาติได้นะ การซื้อขายออนไลน์ก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับการบริการนักท่องเที่ยวก็ได้นะ หรืออีกในหนึ่ง สิบสองราหูมันหมายถึงว่า หุ้นตลาดหุ้นตลาดทุนพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ นี่คือเปรียบเทียบในลักษณะของวันเดือนปีเกิด ฐานรองรับที่ ดีนะครับ ทีนี้ไปเปรียบเทียบกับฝ่ามือและเส้นบนลายมือนะในกรณีที่ต้อง เปรียบเทียบเพื่อคัดแยกนะครับ ครับมาเปรียบเทียบสมมติว่าถ้าเป็นมือแบบนี้ในพื้นดวงตามตัวอย่างที่ยกให้ดูเมื่อกี้นี้ เป็นยังไงเนินฝ่ามือโอ้อันนี้ก็ผ่าเลยนะสวยเลยเนินเนี่ย ทุกเนินเลยเนินพฤหัสก็สมบูรณ์นะครับ เนินศุกร์ ก็ รองรับกันกับเนินจันทร์ เรียกดูแล้วมันกลืนตา ไม่เสียหายไหมสีเนินข้างบนนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยสีเนินข้างบนเนี่ย ความสมบูรณ์เห็นไหมกลางฝ่ามือมันก็ไม่ได้ลึกไม่ได้เป็นลักษณะเป็นแอ่งลงไป นี่คือเนินมันผ่านแล้วสีผิวก็ยังดีด้วยสีผิวมือก็ผ่านนี่ มีความนุ่มมีความสปริงในมือแบบนี้นี่ เมื่อบวกกับดวงลักษณะเมื่อกี้นี้ มันไม่รวยก็ให้มันรู้ไปนะ เรายังได้เส้นวาสนาที่ดีอีกเนี่ยจากจุดนี้เลยเนี่ยไม่ลากมาเนี่ย เนี่ย อันนี้รวยเลยเนี่ยอย่างนี้เรียกว่ารวยเลยสมมติ ไม่มาทางธุรกิจส่วนตัวทำงานมีตำแหน่ง อันนี้การันตีเลยว่าระดับหัวหน้าระดับผู้บริหารตำแหน่งสูงๆเลยเพราะเส้นวาสนาก็ดีเส้นอาทิตย์ก็ดีเห็นไหม นี่คือจุดที่ดีแล้วนี่เส้นอันนี้ก็ดีนี่ ด้านของการวางแผนเนี่ย ธุรกิจการงานเนี่ยเมื่อดวงพื้นดวงชะตาดีเมื่อประกอบกับลักษณะองค์ประกอบของมือที่สมบูรณ์ดีเส้นสวย ถึงยาวถึงใจไม่ขาดไม่สะดุด ตำแหน่งงานก็สูงครับนะเงินเดือนก็สูง ถึงบอกว่าไม่จน ธุรกิจส่วนตัว มันก็จะขยับขยาย เติบโตออกไปได้ใหญ่ขึ้นมากขึ้น รวยได้ขึ้น สิบล้านร้อยล้านพันล้านได้ไม่มีปัญหาเลยนะถ้าประกอบกับดวงชะตาที่ดีกับบวกลักษณะของมือ ที่เป็นแบบนี้อันนี้คือลักษณะของมือผู้หญิง อย่างนี้เรียกว่าไม่จนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมือลักษณะแบบนี้ล่ะมือลักษณะแบบนี้สำรวจครั้งแรกก่อนนะครับดูที่เนิน สวยไหมเนินเนิน สีเนินข้างบนนี่ถือว่าผ่านนะครับสีเนินข้างบนเนี่ย เห็นไหมทุกอย่างทั้งมือซ้ายมือขวา มันจะมีความสมบูรณ์ balance กัน เมื่อดูกับกลางฝ่ามือเนี่ยเมื่อดูกับกลางฝ่ามือทั้งสองข้างนะ กลางฝ่ามือก็ไม่ได้เป็นแอ่งนะไม่ได้เป็นแอ่งกระทะลงมันไม่ไม่ได้เป็นหลุมลึกลงไปผิวของมือนะ หนึ่งละผิวมีความใสแล้วมีความละเอียดแล้ว กลางฝ่ามือไม่ได้ลึกแล้วนะสีผิวลักษณะมือนี่ผ่านความสมบูรณ์ของ เนื้อบนฝ่ามือเนี่ยมันมีความใสในตัวมืออยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้มาเทียบ มาเทียบกับเส้นนะถ้าเกิดว่าเส้นวาสนาเนี่ยนี่คือวาสนาแบบนี้เลยนะเนี่ย ไอ้อย่างนี้เนี่ยคิดว่ามันจะรวยไหม นี่เส้นอาทิตย์ออกมาอย่างนี้เข้านี่เลย เออนี่มือซ้ายวาสนา เนี่ยอย่างนี้ รวยไหมอย่างนี้ นะครับเนี่ยดูเส้นบริหารทีนี้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ยาวเขานี่เนี่ย ไอ้อย่างนี้นะรวยไหมอย่างนี้ นี่เส้นอาทิตย์ยังเกิดจากจุดนี้อีกโอ้ยมันมันหลายจุดหลายส่วน แล้วก็ยังมีเส้นแห่งการแข่งขันชนะขยันแล้วได้ความสำเร็จจากเนินอังคารสูงเข้ามาอีกนะ เส้นวาสนาก็เป็นเส้นวาสนาถึงใจได้ดั่งใจนะครับเส้นอาทิตย์มีเกียรติมีอำนาจ ในการสั่งการบริหารอยู่แล้วนี่นะเส้นธุรกิจก็มีเห็นไหมเส้นธุรกิจการบริหารการจัดการต่างๆนี่มีในมืออีกนะครับ แล้วยังได้เส้นตัวนี้เข้ามาเสริมอีกเนี่ย ลักษณะสีผิวมือเส้น ไปแนวทางที่ดีเนี่ย มันรวยอยู่แล้วนะครับ ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะดวงที่ซ้ำกัน ใช้ฝ่ามือ เส้นบนฝ่ามือไปเป็นตัวจับตัวตัดสินนี่มันจะแยกออกได้ชัดกว่า เพราะสองอย่างนี้มันเกิดมาคู่กันนะครับ โหราศาสตร์เกิดมาคู่กับลายมือเหมือนกันนะ นี่คือแนวลักษณะของมือผู้หญิงนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมือลักษณะแบบนี้จะเป็นยังไงทีนี้ฐานะ มันก็จะดับ ลงนะความร่ำรวยนี่ มันก็จะต่างครับต่างกัน กับมือที่นำเสนอให้ดูมือที่หนึ่งกับมือที่สองนะครับ ต่างกันเยอะเลยละ ถ้าในกรณีที่รูปดวงเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แล้วมือลักษณะแบบนี้เนี่ย ถามว่ามือนี้มีฐานะไหมก็มีฐานะดีแต่จะไม่ได้รวยมากเท่ากับสองตัวอย่างแรกที่ยกมาให้ดู นะครับนี่คือเส้นที่ส่งเสริมไงได้เนี่ยมีในตัวเส้นนี่เส้นอำนาจบารมีก็มีนะครับ มีวาสนาพึ่งตนเองเราได้ดีนี่ นะพึ่งตนเองเราได้ดีนี่ไหม มือเนี่ยผิวต่างกันเลยเห็นไหมมันจะมีความแข็งในมือนะครับ ความนุ่มความสางมันจะต่างกันแล้วเนี่ยโดยลักษณะของทรงมือและผิวมือนะครับ ข้อดีได้ความกว้าง ได้ลักษณะของความกว้าง เดินบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็ได้เส้นที่ดี มือนี้จะฐานะดีว่าต้องใช้แรง ใช้ความอดทนพยายาม กินระยะเวลานานงานก็ เป็นงานที่มันต่างกันแล้วนะครับ อาจจะค้าขายทำมากินเหมือนกันแต่ในหลักตัวอาชีพ จำนวนเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็ย่อมจะต่างกันอันนึงมันอาจจะเป็นเงินหลักล้านตัวนี้อาจจะเป็นเงินหลักหมื่นหลักแสนอย่างนี้นะ นี่คือเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้นะครับ สรุปก็คือถ้าเกิดว่าเป็นดวงในตำแหน่งที่ดีเหมือนกันแต่ลักษณะมือฝ่ามือเนี่ยไม่เหมือนกัน เส้นไม่เหมือนกันรายละเอียดของอาชีพก็ต่างกัน ฐานะความเป็นอยู่ก็ต่างกันนั่นเองนะครับ ก็เลยเจตนาจะยกมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า เทียบความร่ำรวยเนี่ยมันต้องใช้หลายอย่างอยู่ประกอบกันนะ หมายความว่าถ้าจะเอากันแบบเคลียร์แบบชัดๆนะนะมันก็ใส่หลายอย่างอยู่ทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตกฟาก มาเบิ่งร่วมๆกันกับลักษณะฝ่ามือนะถ้าเกิดว่าแน่ลักษณะ ดวงมันซ้ำกันนะนะ เพราะว่าลักษณะของมือเส้นในมือเนี่ยมันก็บอกได้ เป็นแนวของกว้างๆว่า ฐานะมีโอกาสสิไปได้ดีหรือบ่ ร่ำรวยได้ดีส่ำใดนะครับ ตัวเลขมันก็จะมาเป็นตัวยืนยันว่าเออรวยได้จริงไปได้จริงอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างมือตัวนี้นะเนี่ยกว่าสิมีฐานะขึ้นมาได้ต้องสู้ชีวิตต้องใช้ความอดทนพยายามหลายปี เจ็บเล็กผสมน้อยขึ้นมาเนี่ย ถึงจะร่ำรวยได้นะครับ แต่ความรวยกับกับบ่บ่สู่ บ่สู่ในมือของภาพแรกภาพที่สองนะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
การเป็นอยู่การกินการเลือกอาชีพมันก็สิต่างกันนะครับเพราะลักษณะมือที่ละเอียดนุ่มๆเนี่ย บ่แม่น มือที่มันสิมาให้เป็นรองรับในลักษณะงานหนักๆงานลำบากมันเฮ็ดบ่ได้ใจบ่ชอบใจบ่มัก นะครับในลักษณะของทรงมือแบบนี้มันก็ต้องเป็นงานที่บริหารงานใช้สมองนะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มามายกเปรียบเทียบไปเห็นว่า ลักษณะฝ่ามือและเส้นว่าเดือนปีเกิดเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสีย เมื่อคือกันนะครับมีข้อดีข้อเสียคือกันแต่ว่าถ้านำมาประกอบ ดูแต่ละอย่างมาผสมผสานกันแล้วมันก็สิได้คำตอบที่ ชัดเจนแน่นอนกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แหละลักษณะมือแบบนี้แหละโอ้ถ้าแบบนี้นี่ก็ เหนื่อยหลายเติบอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะมือแบบนี้เส้นวาสนาแบบนี้ก็ เอาแค่มันก็สิเป็นในลักษณะก็สิเปิดร้านค้าร้านขายเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านพอได้กินได้ใช้ไปแต่ละครับนะ การสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ก็เลยที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานกว่ากันหากเปรียบเทียบกับมือฝ่ามือที่หนึ่งที่สองนะครับ ครับทั้งหมดก็มีโดยประมาณนี้นะครับการเปรียบเทียบดูความร่ำรวยของแต่ละคนก็สามารถเปรียบเทียบได้อยู่
Okay. Yeah.